ผมเชื่อว่าถ้าใครๆเลือกได้นะครับคุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นคนที่ดูมั่นใจเพราะว่าคนที่ดูมั่นใจเนี่ยมันดูมีเสน่ห์และถ้าคุณต้องการจะโน้มน้าวใครสักคนหนึ่งความมั่นใจเนี่ยจะทำให้คุณสามารถโน้มน้าวได้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับดังนั้นวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า 3 ข้อง่ายๆนะที่จะทำให้คุณเป็นคนมั่นใจมากขึ้นเนี่ยคุณควรจะตั้ง mindset หรือมีวิธีการทำอย่างไร ข้อ 1 คนส่วนใหญ่เวลาที่ไม่มั่นใจมักจะเกิดจากการที่คุณโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไป คุณไปพูดบนเวทีแล้วคุณจะชอบไหมคุณเข้าไปขายของแล้วคุณจะขายได้ไหมการที่เราโฟกัสตัวผลลัพธ์มากเกินไปว่ามันจะออกมาเป็น yes or no ออกมาเป็น good or bad ทำให้เราเนี่ยไม่จดจ่ออยู่ในคุณภาพของการกระทำคุณภาพของการพูด คุณภาพของการขาย คุณภาพของการทำให้คนที่อยู่ข้างๆคุณรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ให้คุณพยายามโฟกัสในสิ่งที่คุณควรจะทำโฟกัสผลลัพธ์ให้น้อยลง แล้วก็โฟกัสสิ่งที่คุณทำให้มากขึ้น แล้วคุณจะเป็นคนที่มั่นใจขึ้นเองฮะข้อ 2 สิ่งที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างผมที่ทำงานเป็นวิทยากรหลายครั้งที่เราถูกเชิญไปคนที่นั่งฟังอยู่นั้นไม่ได้ตั้งใจมาฟังผมไม่รู้จักผมด้วยซ้ำคนอาจจะรู้จักเราแค่หลัก10คนนะเราจะทำยังไงนะให้สามารถพูดนำเสนอ 3 4 5 ชั่วโมงนะกับคนที่ไม่รู้จักคุณได้อย่างมั่นใจฮะนั่นก็คือให้คุณเตรียมตัวมากกว่าที่จำเป็น over preparation นะฮะมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจในการพูดทุก ๆ อย่างในเวลานั้นนะซึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าคุณเตรียมตัวมากเกินไปแล้ว นั่นคือคุณกำลังเบื่อในสิ่งที่คุณเตรียมตัว คุณท่องจำมาได้หมดดังนั้นเวลาที่คุณไปพูดกับใครก็ตาม มันจะเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นถ้าคุณเตรียมตัวไปเกินความจำเป็นคิดถึงสิ่งที่จะเป็นไปได้ทั้งหมด คุณจะสามารถผ่านเวลานั้นได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับและข้อสุดท้ายอันนี้ไม่สามารถฝึกฝนอะไรได้ง่ายนะครับแต่เป็นหลักธรรมชาติก็คือ คุณยังไม่ชินนั่นเองฮะไม่ว่าคุณจะอยู่กับใครก็ตาม ถ้าคุณเพิ่งเคยเจอเขา คุณก็จะรู้สึกไม่ชินอยู่ดี ไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งอะไร หน้าตาสวยแค่ไหน ดูดีแค่ไหน เราอยากจะดูมั่นใจในสถานการณ์แบบไหนสถานการณ์ในการพูดสถานการณ์ในการขาย ให้คุณเอาตัวเองไปอยู่ตรงสถานการณ์นั้นบ่อยๆ และที่สำคัญคุณต้องอยู่ในตำแหน่งที่คุณได้ action เต็มๆเช่น คุณอาจจะต้องขึ้นเวทีจริงๆจับไมค์พูดจริง คุณอาจจะเข้าไปหาลูกค้าสำคัญตัวคนเดียว ซึ่งการที่คุณได้ action จริงบ่อยครั้งบ่อยครั้งมากขึ้น นั่นก็สามารถทำให้คุณเกิดความมั่นใจ เพราะว่าความคุ้นเคยและการชินชานั่นเอง และนี่นะฮะคือ 3 สิ่งที่ทำให้คุณดูมั่นใจง่ายๆ เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้เอง จากการสอนมานับร้อยกว่าแบรนด์ดังนั้นนะครับเชื่อผมเถอะว่าทุกคนนะครับเป็นคนที่ดูมั่นใจได้นะแต่ว่าคุณแค่ยังไม่ได้ฝึกเท่านั้นเองครับ